ว่าอะไรคือปัญหา
ค่ะ
เพราะทุกวันมันเป็นปัญหาไปหมดพี่
อื ม
มันเป็นปัญหาไปหมดนะคะอ่าปัญหาไม่มีทุนไม่มีรถไม่มีเงินไม่มีโอกาสที่จะไปได้ผัวไม่ให้ทำพ่อกับแม่ไม่ให้ทำคือมันเป็นไปหมดอ่ะ
อืม
นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราเราไม่ได้คิดถึงว่าจะเลิกแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยคิดจะเลิกเลย
ไม่เคยคิดจะเลิกค่ะ
โอ้โห ปรบมือให้กับหัวใจที่แข็งแกร่งของคุณอุทัยจริงๆนะคะ
คิดเสมอว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร นะคะ upline สอนมาว่าทุกๆปัญหานี้มีคำตอบ มันมีทางออกอยู่แล้วแล้วเราจะทำอย่างไรนะก็หาวิธีการบางทีก็ต้องใช้ใช้ ที่ปรึกษาบางทีก็ต้องมา คือช่วยช่วยวินิจวิเคราะห์ว่ามันจะหาเหลี่ยมออกทางไหนอย่างยกยกประเด็นแรกเลยคือไม่มีทุนพี่
ค่ะ ไม่มีทุนอ่ะทำยังไง
คือไม่มีทุนเนี่ยฉันจะทำยังไงรู้ไหมคือคำว่าไม่มีทุนที่จะไปซื้อสินค้าถ้าลูกค้าที่พอสนิทกันบ้างเนี่ยก็ขอตังค์เขาก่อน
ค่ะ
ขอตังค์ก่อนนะพี่นี่นะ ช่วงหลังพัฒนาแล้วมีบัตรประชาชนแล้ว
ค่ะ อ่า
นี่นะบัตรประชาชนหนูหนูไม่โกหกพี่แน่นอนหนูการันตีว่าหนูจะเอาสินค้าไหมพี่แน่นอนแต่วันนี้มีคนสั่งสินค้าหนูเยอะมาก
อืม
เงินไม่พอ
อืม
นะมันเกินสองร้อยมันก็ไม่พออยู่แล้ว
<laughs>
คนสั่งเยอะ
ไม่จริงนะนี่ไม่ได้โกหกนะพูดจริงนะใช่ไหมอ่ะ
คนสั่งเยอะตังค์ไม่พอขอตังค์ก่อน
อ่า อ่า อืม
เรื่องค่ารถไปเอาเนี่ยหนูการันตีหนูไปเอามาให้พี่
อืม
หนูขอตังค์ก่อน
อืม
อ่าอย่างลูกค้านะคะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าประเด็น downline ช่วงที่หลังสร้างธุรกิจได้แล้วนะจะไปคลังจะบอก downline สิน downline ก่อนสมัยนั้นแอมเวย์พัฒนาสร้างคลังให้เราที่พิษณุโลก shop พิษณุโลกแล้วสอบก่อนวันจะโทรบอก downline ก่อนพัฒนาแล้วมีโทรศัพท์แล้วแต่ไปกดตู้
ค่ะ อืม
อ่าโทรบอก downline ก่อนว่าสองวันจะไป shop ไปคลังนะอยากได้สินค้าอะไร นะให้เขียนรหัสตัวเอง รหัส เอ บี โอ ของตัวเองเนี่ยให้เขียนมาฝากมาเลย
อืม
ตังด้วย
อืม
ถ้าไม่มีชื่อในคอมพิวเตอร์เฮ้ยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเขาจะตรวจสอบว่าคนนี้ไม่เคยซื้อสินค้าเลย เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบว่าไม่ให้เราไปเที่ยวเพราะนั้นพี่ต้องฝาก
อ่าอ่าอ่า ตังด้วย
กันละกัน
อ่า
รหัสกับตัง
ตังด้วยรหัสด้วยมาพร้อมกัน
รหัสด้วยตังด้วย
อืม
ถ้าคนนี้มี downline ก็ไปเก็บ downline มา
อืม
อ่าถ้าคนนี้มี downline ก็ไปเก็บ downline มารับเป็นจุดเป็นจุดนะบ้านนี้ได้มาพร้อมตังพร้อมใบออเดอร์มัดใส่ถุงพลาสติกห้อยเป็นถุงผ้าป่าเลยค่ะ
อืม
เป็นพวงเลยค่ะ แล้วคุณสมคิดแกเป็นคนเร็วแล้วเออเลอเออเต๋อแกแบบสมาธิสั้นอ่ะแกไปทำตัง downline หายถุงหนึ่งอ่ะสามพัน เออโชคดีนะเป็น downline ใกล้ชิดกันคุณพรเทพอย่างเงี้ยเออก็เลยมาคุยกับพี่เขาบอกว่าพี่เดี๋ยวให้โบนัสออกก่อนเนาะเดี๋ยวจะใช้
อ่า
เออถ้าเกิดไปเจอถุงนี่แปดหมื่นทำไงอ่ะ โอ้โหนะคะเพราะนั้นก็คือเชื่อนะคะว่ามันมีทางออก
อืม
นะทางออกทุกๆทางไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
ฉันอยากบอกว่าที่ฉันยืนหยัดวันนี้เพราะความเชื่อว่าทุกๆปัญหามีคำตอบจริงๆค่ะ
ทุกปัญหามีคำตอบ
เว้นแต่เราไม่ยอมแพ้ปัญหานะคะ
สู้ไม่สู้ ได้ไม่ได้ ลุยไม่ลุย อย่าลืมนะคะวันนี้ดิฉันฟังเองดิฉันยังขนลุกเลยดิฉันฟังคุณอุทัยมาหลายรอบนะคะฟังมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะอ่านหนังสือฟังประสบการณ์นับครั้งไม่ถ้วนแต่ดิฉันก็ยังรู้สึกมีพลังเสมอเวลาฟังความรู้สึกของเธอนะคะว่า คนเรานะคะตราบใดที่ยังมีฝันและมองเห็นทางออกอยู่เสมอชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้จริงๆนะคะมันเราต้องเชื่อสิ่งที่เราเห็นกับตาตัวเองสิ่งที่เราฟังกับหูของเราเพราะฉะนั้นเราไม่มีทุนไม่มีปัญหาใช่ไม่ใช่ ไม่มีทุนก็ทำได้ใช่ไหม เป็นเด็กก็ทำได้ใช่ไหม เขียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกก็ทำได้ใช่ไหมเป็นด็อกเตอร์ก็ทำได้ใช่ไหม ทำได้หมดนี้แล้วนะคะเราคิดว่าในสายตาของเราเนี่ยนะคะเราคิดว่าแอมเวย์เนี่ยมีอนาคตยังไงบ้างในสายตาของเรา
นะครับ
อืม
ผมมีอนาคตมากแล้วเมื่อเช้าก็ฟังคุณธวัชไปแล้วใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็อยากให้ดูเรื่องวิสัยทัศน์คือผมดูอย่างนี้เลยนะครับถ้าเราจะเปิดโรงงานผลิตสินค้าหรือสมมติจะผลิตยาสีฟันที่ยี่ห้อหนึ่งมาแข่งกับตามท้องตลาดเนี่ย
อือฮึ
โอ้ทุนวิจัยอะไรหลายอย่างโอ้มันต้องลงทุนเยอะครับ
ค่ะ
และเวนะครับผลิตสินค้าและทั้งทั้งรับประกันความพอใจด้วย
อือฮึ
ซึ่งผมดูแล้วมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราเรียนกันเรื่อง marketing หรือเรื่องการตลาดเนี่ยการที่ต้องเป็นอย่างนี้มันมันต้องใช้เงินลงทุนที่สูงแล้วก็ต้องมีวิสัยทัศน์ค่อนข้างเยอะ
สูง ค่ะ
และที่สำคัญนะครับผมมองว่าเอ็ม เมันเป็นตลาดของอนาคตของอนาคตเลยอ่ะเพราะแต่ละครั้งเขาวางแผนหรือผลิตสินค้าใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ตรงเทรนด์
อือฮึ อือฮึ
และที่สำคัญเขาครอบคลุมของคนทุกอายุ
อือฮึ
แล้วก็วางแผนแต่ละอย่างเนี่ยคือต้องการให้เกิดการซื้อซ้ำตลอดชีวิต
อือฮึ
และที่สำคัญนะครับถ้าใครเป็นพวกเกี่ยวกับเทคโนโลยีรู้เรื่อง iPad iPhone ไหมครับ รู้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
โอเคครับคือ iPad iPhone เนี่ยก็เป็น
เราไม่เป็นไรไม่ต้องอธิบายไม่ต้องรู้ก็ได้
ครับผมมันเป็นการตลาดผมว่าถ้าถ้าเราจะเปิด iStore มาหรืออะไรก็แล้วแต่มันใช้ต้นทุนที่สูงหรือต้องขอลิขสิทธิ์ที่ยากมากแต่ในผมเห็นในต่างประเทศนะครับสามารถขาย
อืม อืม
iPad iPhone ได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะ
อืม
ซึ่งผมว่ามันมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วก็มีเว็บมีอะไรต่างๆขึ้นมาที่มาช่วยเกี่ยวให้เราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นมากๆครับแล้วการท่องเที่ยวหรือทุกอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน
อืม
perfect
perfect นะคะ
ครับผม
upline ไม่ค่อยรู้จักไอนั่นไอนี่หรอกนะคะไอผงไอแปดไออะไรก็ไม่ค่อยรู้อะไรกับเขาหรอกไอฟงไอฟงอะไรเนี่ยนะคะรู้จักอย่างเดียวว่า I love you ว้า อ่ะอันนี้หาหากินได้นะเอาตัวรอดได้ไปไหน I love you เอาตัวรอดได้นะคุณอุทัยนะ I love you ก่อนนะนี่คือความคิดของคนรุ่นใหม่ Gen Y นะคะมันมีโอกาสเสมอไม่ว่าคนจะเป็นคุณจะเป็นคนรุ่นไหนนะคะมันมีโอกาสเสมอ คุณมองเห็นช่องนะคะคุณมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายนั้นสำเร็จแน่นอนนะคะคุณอุทัยคะถ้าพวกเราอยากจะประสบความสำเร็จฉามากๆนะคะแล้วอะไรพวกเราจะทำยังไงเคล็ดลับของความสำเร็จคุณอุทัยช่วยให้กำลังใจเราหน่อยค่ะเคล็ดลับของความสำเร็จในธุรกิจนี้ยังไงบ้าง
ส่วนตัวดิฉันเองบางข้อนะคะหนึ่งเลยนะคะสำคัญที่สุดร้อยอื่นหมื่นแสนบอกว่าเราทำได้เราทำได้แต่เราบอกว่าเราทำไม่ได้หรอกนี่คือจุดจบของนักสู้ค่ะ
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วคุณจะทำไม่ได้อย่างที่คุณคิดและปรารถนา แต่ถ้าเกิดสมมุติคนคนอื่นบอกว่าเธอทำไม่ได้หรอกอย่างเธอนี่ทำไม่ได้อย่างดิฉันเนี่ยมีคนบอกว่าหน้าอย่างเธอทำไม่ได้หรอกแล้วเวลาเราทำได้สะใจไหมคะ
อืม
โอ้โหสะใจมากๆนะ ใช่ไหมคะเพราะนั้นให้เขาทายผิดหรือทายถูกดีคะ นานละค่ะเพราะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้นะเราต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเราเอง นะคะทางออกมีอยู่เสมออะไรที่คิดไม่ได้คิดแบบก็ปรึกษา upline นะแล้วก็เข้างานค่ะ นะกุญแจดอกสำคัญสู่ความสำเร็จเท่าที่ฉันเรียนรู้มาทุกวันนี้ มันไม่มีอะไรเกินกว่าเข้างาน ขายไม่ได้ชวนไม่ได้ทำไม่ได้นะขอให้มาตรงนี้คือแหล่งความรู้ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดไม่ว่าจะเป็น center house meeting นะคะแล้วก็เข้างานใหญ่ นะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับเราว่าเราทำได้
คุณอุทัยคะเอ่อขอโทษค่ะพอดีทราบว่าคุณอุทัยพา
ถ้า
downline มาเที่ยวนี้เนี่ยประมาณห้าสิบกว่าคนแล้วก็มาไกลมากนะคะมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำไมถึงต้องมาประชุมถึงที่นี่ล่ะคะ คุณอุทัยคิดยังไงแล้วคุณอุทัยบอก downline ยังไงทำไมถึงต้องมาประชุมถึงที่นี่คะ
ค่ะแรกๆเลย downline พาดิฉันมาค่ะ
โอ้โห
แรกๆพา downline พามาแต่พอพอเรามาคือหนูเอ่อดูดิฉันเองมางานนี้ก็ก็บ่อย
ค่ะ
นะพี่พี่สถิตเคยเชิญมาบ่อยแต่ไม่เคย เห็นรูปแบบที่เต็มเต็มเข้าใจไหมคะคือมาเป็น guest แล้วก็กลับคือไม่เคยเห็นเต็มเต็มแต่ว่ารู้ว่างานนี้ตื่นเต้นแต่พอพอ
ค่ะ
downline บอกว่าอ่าสองสายสามสายอ่าจริงๆน้องแอนก็ใช้อย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยก็อ่าตามมาดู downline บ้างแล้วพอตามมาดู downline ก็ชวนนั่นมาชวนคนนี้มาชวนคนนั้นมาเคยปรากฏว่าหกเจ็ดสายมานี่หมดเลยอ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาอยู่ในงานงานเดียวกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ คือพูดคำเดียวแล้วไปทีหกคนเจ็ดคนสิบคนหกสิบคนมันเป็นอะไรที่ง่ายเพราะฉะนั้นพอมาดูงานเต็มรูปแบบนี้ก็เลยตัดสินใจเลือกว่าใช่เลยงานนี้เป็นงานที่ตื่นเต้น นดิฉันการันตีได้เลยว่าดิฉันเป็น guest ทั่วประเทศไทยและต่างประเทศงานเนี้ยตื่นเต้นที่สุดในประเทศไทยค่ะ เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริง ตื่นเต้นแล้วได้สาระ มีไปงานงานหนึ่งตื่นเต้นสุดๆเหมือนกันแต่ไร้สาระ คือไม่ว่ากันนะคะเพราะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ดิฉันก็เลยนะพอแบ่งออกว่าอันไหนดีไม่ดีก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงานนี้แหละนะงานนี้แหละก็แล้วก็จะมาเกิดงานนี้ก็จะมาอยู่งานนี้จะเป็นเพชรในบีวันค่ะ
โอ้ ปรบมือดังๆให้กับเพชรอีกหนึ่งรหัสของเรา คุณอุทัยบอกเราแล้วนะคะบอกว่านะคะเคล็ดลับของความสำเร็จนะคะก็คือปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะคะแล้วก็ชวนคนเข้างานนะคะยังไงก็ตามเรายังหนีสิ่งเหล่านี้ไม่พ้นนะคะเราต้องโฟกัสสองสิ่งนี้ให้ดีเราจึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ
ขอโทษนะคะเมื่อกี้หนูทางไม่ทันได้บอกเลยว่าไปบอก
ค่ะ
downline ยังไง
ค่ะไปบอกเราอะไรยังไงคะ
ไปบอก downline ยังไงว่าใกล้ๆก็ให้มานะคะเออก็ก็ได้แนวคิดนะจากคนที่สำเร็จนะคะเขา อ่าเขาเล่าให้ดิฉันฟังว่าแค่สมัครเนี่ยเขาก็อ่า มาเรียนรู้จาก center upline เนี่ยใช้ อ่าใช้เงินประมาณ สองพัน บาทไปกับ แค่มา center นะคะก็อยู่ภาคใต้แล้วเขามางาน upline เขานะคะอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์นะคะระยะเวลาสามเดือน เอาความรู้แล้วก็ไปจัด center ให้ downline นะคะสามเดือนเขาก็เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ที่ก็ไปเจอเขาที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะฉะนั้นแล้ว